โอ้งาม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 อีหงกินน้ำหรือรุ้งกินน้ำครับ งามแท้ว่ะ นั่นครับเป็นสัญญาณที่ดีครับเห็นดินป้องแป้งป้องแป้งอยู่ สิเป็นจังไดครับ นั่นนี่โอ้โหครับ เขาเรียกว่า triple โอ้สี่เลย มองเดียวนะ สี่เลยครับ อาญะสินเลย หนึ่งสองสาม สี่เลยครับโอ้โหจุ่มเดียวไหม สี่ตัวเลยป่ะ สุดยอดเลย เอาขออนุญาต สวัสดีครับสวัสดีครับท่านผู้ชมหนุ่มโรงงานวิถีไทบ้านนี่ ใส่ด่างครับเบิ้งเนี่ยครับน้ำท่วม วัดบอดเลยครับน้ำท่วมหน้า เอาที่ว่าใส่ด่าง ใส่กันใส่เสียงน้าครับ ไปเบิ้งว่าใส่ด่างใส่เสียงน้าเสียงอุลบายโชคดีครับพ่ออีหงยางงามเลย โอ้สุดยอดเลยยางงามเลยอีหงไหมล่ะ สุดยอดสุดยอดยอดบายครับมายามด่างครับน้ำท่วมนา กระตท่วมกากระต่ายตดป้องครับกับอีหงงามๆสวยครับเมื่อกี้ใกล้ๆเป็นละอองครับฝนตก โอ้ใกล้เองโอ้ใกล้มากเลย สวยมากสวยมากโอ้โห หลายสั้นพ่อมกำลังจะขึ้นอีกสั้นบนก็มีครับ โอ้สวยแต่ว่านี่ใกล้ๆนึง โอ้มายามด่าง โชคดีครับ พออีหงกินน้ำอยู่ใกล้ๆครับพ่อม ฝนตกอยู่ข้างหน้า พระอาทิตย์อยู่ข้างหลังนะ โอ้ คุ้มครับเฉพาะ เบิ่งอีหงก็คุ้มแล้ว มันขึ้นใกล้ๆเขาเลย เฮ้ยมีอีกแล้วครับตัวนึง นี่ปลายังวะ โอ้อันนี้ปลา ปลาตองครับ ปลาตอง โอ้ปลาตองกับปลาเข็ง ปลาตองกับปลาเข็ง โอ้อีกตัวนึงอ่ะ โอ้ล่ะ ปลาตองกับปลาเข็ง เดี๋ยวขออนุญาตปลดปลาก่อนครับ ปลาตองเนี่ย เอ้ยสุดยอดเลย วิวสวยอ่ะ ปลาตองตัวงามกับลุงกินน้ำงามๆครับโอ้โห สุดๆสวยจริงๆช่วงบ่ายเนี่ย ฝนมันตกอยู่ฝั่งหน้า พระอาทิตย์อยู่ข้างหลังโอ้งามงามงามสุดยอดสุดยอดหมานพร้อม สวยครับเมื่อกี้ใกล้ๆเป็นละอองครับฝนตก โอ้ใกล้เองโอ้ใกล้มากเลย สวยมากสวยมากโอ้โห หลายสั้นพร้อมกำลังจะขึ้นอีกสั้นบนก็มีครับ โอ้สวยแต่ว่านี่ใกล้ๆนึงอ๋อครับ ใส่แล้วเราก็มายามครับ ยามลางครับฝนตก แห้งหลาย ฝนตกแห้งครับ น้ำโอ้ เป็นยังไงครับนี่ใส่ข้าวเดียวนึง มาแล้วครับมาแล้วมาแล้ว ใส่ด่าง อยู่นา ปลาเข็งไงเนี่ย เป็นยังไงครับนี่เด็ดบ่เด็ดบ่ นั่นครับเป็นสัญญาณที่ดีครับเห็นดินป้องแป้งป้องแป้งอยู่ สิเป็นยังไงครับ นั่นนี่โอ้โหครับ เขาเรียกว่าทริปเปิล โอ้สี่เลย มองเดียวไง สี่เลยครับ อาญะสินเลย หนึ่งสองสาม สี่เลยครับโอ้โหจุ่มเดียวไหม สี่ตัวเลยป่ะ สุดยอดเลย เอาขออนุญาตปลดปลาก่อนเด้อนี่นะ มองเดียวสี่ตัวปลาโถคักขนาด โอ้ก็ยัง เสามันล่มมาเลย เสาเอ็นเลยกูล่ะ ตรงนี้มันติดใกล้เสาสี่ตัวปะโถปะโถ ครับอีกตัวนึงเป่าปากปอดปอดจ้ะ เห็นไหมครับเคยเห็นไหมครับเป่าปากปอดปอดนาน ปลา ปลาเค็งครับ ใส่กำลังงามๆปั่นนางสาวไทยขออนุญาตปลดปลาก่อนไปตัวอื่น ปลาเค็งตัวใหญ่ๆงามเลย ด่างหาสินนี่กำลังสวยเลย ทอดก็ได้ปิ้งก็ดีทอดก็แซ่บต้มก็แซ่บ โอเคเลย นี่ครับนี่มันเป็นน้ำร่องน้ำไหลพอดีพอดี ปลาสีแล่นมาพอดีครับ เอาใส่ดักนี่เห็นป่ะครับนี่ ปลาหยะเลย เห็นป่ะครับ นี่ สามเลย อาหยะเลยครับ โอ้ แม่นอีหลีตัวนี้ปลาขออนุญาต บดปลาก่อนครับอาหยะเลย อาหยะสินเลย ขออนุญาตปลดปลาครับ นี่ครับนี่ตรงนี้ตรงกับน้ำไหลมานี่เลยปลาอยู่แล่นมาพี่พร้อมเลยเนี่ยครับ นี่ครับตรงนี้มันสิอาญะเด้ โอ้อีหลีตัวนี้ปุละ กูล่ะ อาญาเลยครับ อาญาซิน ฟินตี้เลยแข็งไง หาขออนุญาตปลดปลา ปลดปลาก่อนเด้อ ปิ้งปลาเข็ง เมนูมื้อนี้คือปิ้งปลาครับ ปิ้งปลาเข็ง